อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโซเชียลซึ่งอาจนำไปสู่การสร้างความเข้าใจผิดนะครับเกิดความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนใต้กรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าชี้แจงกรณีสื่อสังคมออนไลน์นำเสนอข่าวเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวครูและน้องสาวที่นาเกตอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีครับ ตามที่มีสื่อสังคมออนไลน์ได้มีการนำเสนอข่าวเจ้าหน้าที่ได้สนธิกำลังเข้าไปควบคุมตัวครูผู้สอนโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอโคกโพธิ์ทราบชื่อคือนางสาวรอกิเยาะมูนะเจ้าหน้าที่ได้นำตัวกลับไปที่บ้านนาคอใต้ตำบลมะกรูดอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีครับ จากนั้นได้ตรวจค้นบ้านและควบคุมตัวน้องสาวทราบชื่อคือนางสาวสุรานีมูนะและนำตัวไปที่สถานีตำรวจภูธรหนองจิกซึ่งจากกรณีดังกล่าวกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าได้มีการชี้แจงให้พี่น้องประชาชนได้ทราบข้อเท็จจริงว่ากรณีเจ้าหน้าที่ได้เชิญตัวนายไฟซ่อนหะยี นูนุโยยูนุไปยังศูนย์ซักถามหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 43 เมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมาจากผลการซักถามนายไฟซ่อนรับสารภาพว่าเป็นผู้ถ่ายภาพรถเจ้าหน้าที่ตำรวจจากจุดควบคุมกล้องวงจรปิดภายในตู้เก็บเงินของปั๊มปตท.จำนวน 2 ครั้งก่อนเกิดเหตุลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่สายตรวจสถานีตำรวจภูธรหนองจิกเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมาและได้ส่งโทรศัพท์ของตนให้นางสาวซูไฮนีหะยียูนุภรรยานำไปซุกซ่อนครับ
ต่อมาค่ะเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2567 นะคะ เวลา 10 นาฬิกา หน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมประจำจังหวัดปัตตานีค่ะ ร่วมกับศูนย์ซักถามหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 43 ขอความร่วมมือนางสาวซูไรนีฮะยียูนุ ซึ่งเดินทางมาเยี่ยมนายไฟซ่อน ให้พาเจ้าหน้าที่นะคะไปเอาเครื่องโทรศัพท์ที่นำไปซุกซ่อน และก็ได้ให้ข้อมูลค่ะว่าได้นำโทรศัพท์เครื่องดังกล่าวไปมอบให้กับนางสาวรอกิเยาะมูนะ ซึ่งเป็นพี่สาวของตนเอง เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ก็ขอความร่วมมือเพื่อไปค้นหาโทรศัพท์มือถือดังกล่าว ที่บ้านเลขที่ 13/2 หมู่ที่ 2 ตำบลมะกรูด อำเภอโคกโพ และโรงเรียนแสงปัญญาวิทยา ตำบลมะกรูด อำเภอโคกโพ ซึ่งเป็นที่ทำงานของนางสาวรอกิเยาะ แต่ไม่พบเครื่องโทรศัพท์ดังกล่าวค่ะ จากนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้ขอเชิญตัวมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจภูธรหนองจิก และส่งตัวกลับภูมิลำเนา โดยไม่ได้มีการควบคุมตัวแต่อย่างใดสำหรับในขั้นตอนการปฏิบัตินะคะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่พูดคุย และสร้างความเข้าใจแก่ครอบครัวและญาติของผู้ต้องสงสัย ให้ทราบถึงขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่ รวมทั้งให้ปฏิบัติด้วยความโปร่งใสยุติธรรม คำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชนให้มากที่สุดค่ะ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าขอให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐและขอให้ประชาชนตรวจสอบและใช้วิจารณญาณกลั่นกรองข้อมูลข่าวสารอย่าหลงเชื่อไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆหากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่สายด่วน 1341 นะครับ หรือติดตามได้ที่เพจ Facebook ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าเพจใหม่ เพื่อที่จะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริงที่ถูกต้องและเป็นจริงต่อไปครับ